สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะเป็นวันคริสต์มาสนะครับเวลา สี่ทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีนะครับเผอิญว่าพบเจอการตั้งด่านของสภ.บางเสาธงนะ เป็นบางนาขาออกนะครับ เลยซอย เอ แบค มานิดนึง ก็จะมาดูครับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักหน้าที่นะ เป็นไปตามที่ระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดไว้ไหมนะ ผิดถูกอันนี้เราไม่ทราบนะครับ ก็เผอิญว่าเห็นว่าตรงนี้มันบีบ ลงจากสะพานมาเนาะ แล้วก็ body ซี ซี ที วี มีไหมเป็นไปตามที่ระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดไหมนะครับ เนี่ย อืมเนี่ย ก็มี อาสาเนาะ แต่ body camera น่าจะไม่มี เป็นด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ ป้ายชื่อผู้ควบคุมด่านเนี่ย อืมไม่มีป้ายเตือนนะครับแต่มีกรวยวาง ก่อนถึงด่านนะครับ ก็ ร้อยตำรวจเอกเกริกไกรจันจิตนะครับ ผู้ควบคุมด่าน ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง นะครับ ก็ กล้องหน้าด่านมีไหมก็เป็น body camera นะครับ มาดัดแปลงติดอยู่บนตรงที่เขียนว่าหยุดตรวจนะครับ แต่ส่วนตรงนี้ในจุดที่ตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ย โดยปกตินะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะกำหนดให้ ต้องมี ซี ซี ที วี เนาะ ในในจุดตรวจวัดเพื่อป้องกันนะครับ คำครหานะ ผู้ผู้ต้องหาเขาจะบอกว่า อ่าไม่ใช่สลิปเปล่าของเขานะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ก็เห็นตั้งด่านผมก็เลยมายืนดูว่าตั้งตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดไหม เอ่อขอโทษนะครับเอ่อทำไมท่านไม่มี body camera ครับ
ยังไง
ตัวตัวตัวท่านนะครับทำไมถึงไม่มี body camera ครับ
อืม
ไม่ไม่เดี๋ยวนะพี่อธิบายก่อนนะครับก็คือ body camera เนี่ยมันจะต้องติดที่ตัว
ครับ
นะครับอันนั้นตรงนั้นอ่ะมันใช้กล้องแทนกล้อง ซีซี
คือ
ที วี
คือเข้าใจเข้าใจ
อ่าครับ
การจับกุมการอะไรเนี่ยลูกน้องผมมีทุกคนแหละแต่วันเนี้ยพอดีอ่ะผมลืมติดตัวมาแค่นั้นเอง
อ่าครับครับครับ อ่าครับ อ่าครับก็คือจริงๆเลยก็อยากให้ทำให้มันถูกต้องนะเพราะว่าจริงๆกล้อง body camera
ครับอันนั้นเข้าใจเข้าใจครับ ครับครับครับดีดีแล้วดีแล้ว
มันก็ไว้ป้องกันตัวท่านเองนั่นแหละเพื่อป้องกันคำครหาผมก็อยากให้มันเป็นไปตามระเบียบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดอืม
ครับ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 
เนี่ย แล้วตรงจุดที่ตรวจค้นนะครับจริงๆเลยถ้าตามระเบียบอ่ะเขาเน้นให้มีกล้อง ซี ซี ที วี ตรงนี้ไงด้วยไง อ่าตรงที่จุดตรวจค้น
คือ ด้วยความไม่คล่องตัวเขาถึงเปลี่ยนเป็น
อ่าครับ
body camera ทุกคนมีกล้องนะ
อ่าครับครับ
กล้องนะครับ
ครับครับ
การการติดตั้ง ซี ซี ที วี เนี่ยมันอุปกรณ์มันเยอะมากมันไม่คล่องตัวในการทำงาน
อ่าครับ อ่าครับ โอ้อย่างนั้นพี่ท่านต้องไปดูงานสภ.สนพระโขนงละ
อ่าครับครับครับ
อ่าอันนั้นน่ะคล่องตัวมากมีกล้องมี body camera มี ซี ซี ที วี อันนั้นเป็นชุดไอ้นี่ด้วยครับ ชุดเคลื่อนที่เร็ว อ่า เราก็มาสะท้อนนะครับถ้าเพื่อให้เจ้าผู้หัวหน้าผู้บังคับบัญชานะครับก็จะได้เตรียมอุปกรณ์ ให้เจ้าหน้าที่ให้ครบเนาะ อ่าอันไหนที่มันขาดตกบกพร่องนะครับ อยากให้ผู้บังคับบัญชาเตรียมอุปกรณ์อะไรจะเตรียมให้ ผู้ปฏิบัติงานเนาะ ให้ครบเพราะว่าจะได้ไม่มีคำครหาอันนี้ท่านก็อธิบายนะครับอ่าไอ้นี่ดีอันนี้เอ้าตรงนี้เป็นสภ.บางบ่อนะครับขอแก้ไขไม่ใช่บางเสาธงนะไม่ใช่บางเสาธงเป็นสภ.บางบ่อ แต่เผอิญเห็นตรงนี้มันเลยทางเข้า เอ แบค มาตรงนี้อ่าตรงนี้ฝั่ง เอ แบค มันเป็นสภ.บางเสาธงอันนี้ขอแก้ไขนะครับ ก็อยากให้มันทำให้ถูกต้อง ส่วนตรงจุดที่ตรวจค้นเนี่ยไฟส่องสว่างเพียงพอครับอันนี้เยี่ยมเลย ก็ <coughs> อ่าอ่าขาดตกบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะครับ อืม ท่านก็เตรียมมาอะไรมานะครับก็ อ่าไม่ได้มาห้ามหรือว่าไอ้นี่เพราะว่าประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์สามารถบันทึกแต่ก็อย่าง ตรงนี้ก็เราก็จะดูนะครับการตรวจค้น มีอาสาตรวจค้นไหมเพราะว่าจริงๆเลยอำนาจตามปวิอาญามาตราเก้าสิบสามที่กล่าวถึงกันบ่อยๆนะครับมันเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อืม เนี่ยประชาชนก็ให้ความร่วมมือนะครับ อืม ทำไมรถคันนี้ไม่ติดป้ายทะเบียนหลัง นี่นะป้ายทะเบียนหลังรถคันนี้ไม่ติดนะครับ ทำไมถึงไอ้นี่ ทำไมถึงไม่ติด ติดเฉพาะป้ายหน้าเนาะอ๋ออันนี้สภ.บางบ่อนะครับ อืมรถคันนี้ไม่ติดป้ายแผ่นป้ายหลังเนาะ
ไอ้ที่มันหนีเออไปรับมัน
พี่
ครับ
ขออนุญาตนะ
ฮะ
ผมชื่นชมพี่มากนะพี่สุภาพมากเลย
ครับ ครับผม
ผมชอบคนอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ ฮะ
เพราะบางคนเขามาอะไรมาอะไรเนี่ย
ฮะ
บางคนเขาก้าวร้าวมากเลยบางที
ครับครับอันนี้เข้าใจผมผมก็พยายามห้าม
บางทีเนี่ย บางทีเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการจ้องหาเรื่องเจ้าพนักงานมากกว่าแทนที่จะว่ากล่าวตักเตือนแทนที่อะไรที่บกพร่องเออให้นำมาปรับปรุงใช้อย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ ครับผมฮะฮะ
ผมยินดีเลยนะ
ครับผมครับ
รับฟังปัญหานะแต่บางคนมาเนี่ยโอ้โหจ้องจะหาเรื่องตำรวจนู่นนี่นั่นบางทีมันทำให้เหมือน
ฮะฮะ ครับ ก็ จะ
เหมือนเป็น เหมือนยังไงอ่ะมันสร้างอคติในใจอ่ะกับผู้ปฏิบัติอ่ะบางครั้งอ่ะ
อ่าอ่า อ่าครับครับอ่าพอเข้าใจเข้าใจ
ใช่ไหมอ่ะแต่พี่มาเออวันเนี้ยพูดกับผมเนี่ยเออข้อบกพร่องข้อบกพร่องผมมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ
อ่าผมก็พร้อมที่จะ
ครับ
นำไปแก้ไขนะบางครั้งอ่ะเออมันมันเป็น
แหมฮะฮะฮะเพราะว่าอันนี้ผมเอง
มันเป็นเรื่องที่เตือนสติอ่าเจ้าพนักงานในการทำงาน
จะจะ ครับ ครับผม
ในการทำงานนะอะไรที่ลูกน้องผมเนี่ยที่มันขาดตัวบกพร่องตรงไหนผมซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเนี่ยผมก็ต้อง
ครับ ครับ
ไป ไปดูที่ลูกน้องผมเนี่ยทำงานบกพร่องตรงไหนคำพูดคำจาไม่มี body camera
ครับ ครับ ครับผมครับ ครับครับครับอันนี้ยินดีครับยินดี
หรืออะไรเนี่ยพร้อมพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขในการทำงานเลย
ยินดีครับนะเพราะว่าตรงนี้ผมก็อยากให้เจ้าหน้าที่นะครับ
เออ ครับ
อามองว่าคือจริงๆเลยอ่ะผมอยากตรงนี้สะท้อนให้ผู้บังคับบัญชาได้จัดเตรียมอุปกรณ์ที่มันขาดตกบกพร่องมาเพื่อให้พวกท่านอ่ะปฏิบัติหน้าที่อย่างสบายใจไม่มีคำครหาเนาะ
ครับ อ่าครับ ครับ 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 ครับ
จะสบายใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนด้วยตรงนี้ผมอยากให้นี่
ครับ ครับครับพี่
ยังไงให้พี่
ครับ
คันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายภาษีกาทะเบียนอย่างเงี้ยเรียกเรียกตรวจเลยครับครับ
คืออย่างเงี้ยผมผมจะผมจะอธิบายให้พี่ฟังนะครับ กรณีอย่างเงี้ยมันเป็นด่านป้องกันอาชญากรรม
ครับ ครับอันนี้เข้าใจอ่า
ป้องกันอาชญากรรมเพื่อเมาสุรา
ครับ
อาวุธปืนสิ่งของผิดกฎหมายแต่เรื่องพรบจราจรเรื่องอะไรเนี่ย
ครับครับ ครับครับครับ
พวกผมไม่สามารถที่จะ
อ่า
แจกใบสั่งหรืออะไรได้ได้แค่ว่ากล่าวตักเตือนว่าเฮ้ยพี่พรบพี่หมดนะพี่ไปต่อนะพี่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ครับครับคืออ่าอ่าคือคือฮะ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  ครับ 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 ครับครับครับ
ขับรถขับขี่เนี่ย
ครับ
ใส่หมวกกันน็อกหน่อยแล้วกันเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
ครับ อ่า ครับผมคือครับ
นะ มันแค่นั้นเองอ่า
คือตรงนี้ตรงนี้อ่าผมผมว่าอันนี้อธิบายในมุมผมนะ
อ่าใช่
คือในกรณีที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยด้านหลังเนี่ย
ครับ ครับ
คือจริงๆอ่ะผมก็อันนี้ในสะท้อนในมุมประชาชนเนาะ
ครับ
อันเนี้ยมันมีเจตนา ว่าเขาจะก่อเป็นนำไปก่อเหตุอะไรหรือเปล่าก็เลยอยากที่ที่ผมทักถามบอกท่านนะครับก็คืออยากให้ลองตรวจสอบหน่อยเพราะว่า
ถูกครับ ใช่ครับใช่ครับ อ่า ได้ครับได้ครับ
กรณีอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ผมเห็นเยอะมากเลย
เยอะมาก
อ่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลังแต่อ้างนู่นอ้างนี่ซึ่งจริงๆอ่ะตามพรบจราจรเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือกรณีป้ายหายหรือชำรุดเนี่ยมันสามารถเขียนเป็นกระดาษใช้ทดแทนได้ในกรณีระหว่างดำเนินการ
อ่าครับ ครับ อันนั้นคือลักษณะเป็น
ฮะ ครับ
เอา เหตุจงใจมากกว่าที่จะไม่ติดเพราะมันเหมือนมันเหมือนเป็นค่านิยมอ่ะ
ครับ ใช่ใช่คือฮะฮะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
เอาจริงๆนะ
ใช่ครับ
บางทีเนี่ย ผมเนี่ยกลางคืนเนี่ยผมเจอ
ครับ
เจอเหมือนรถสุ่มเสี่ยงรถต้องสงสัยเฮ้ยน้องเรียกเข้ามา
ครับเข้าใจครับ ฮะ
ตรวจค้นหน่อยดิผมก็ทำได้แค่ตรวจค้นแค่อะไร
ครับครับ ใช่ใช่ใช่คือครับครับอันนี้อันนี้ใช่ใช่
สิ่งของผิดกฎหมายแค่นั้นเองแต่จะให้ไปแจกใบสั่งใบอะไรผมไม่ใช่เป็นเจ้าพนักงานจราจรไม่มีอำนาจตรงจุดนั้น
ใช่ ครับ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 อันนี้อันนี้ ใช่ใช่ผมอันนี้ผมเข้าใจครับ
อ่าแต่ แต่ผมก็พยายามบอกน้องว่ากรณีที่มีรถต้องสงสัยนะ
ฮะ ครับ
ชะลอเห็นด่านแล้วชะลอแล้วไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเรียกเข้าซ้ายหน่อยดิมาตรวจค้นขออนุญาตตรวจค้นเขาหน่อยว่าอาจจะเจออาวุธปืนเจอสิ่งของผิดกฎหมายเจออะไรอันนี้มันเป็น
ครับผมครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับครับ ครับผมครับ
อ่าหลักในการทำงานของเจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
จ้ะครับ ครับผมอันนี้ผู้กองครับผมขออนุญาตแนะนำอีกนิดนึงเนาะ
ครับ ครับ
คือจริงๆเลยอ่ะผมอยากให้ตรงจุดที่ที่คัดกรองอะครับ
ครับ
อยากให้เป็นรั้วเหล็กเลื่อนเพราะว่าประเด็นอ่ะผมอ่ะผมไม่อยากให้เจอกรณีมันแหกด่าน
อ่า
แล้วเจ้าหน้าที่ต้องโดดขวาง
ครับ
ผมซึ่งผมมองว่ามันไม่สมควรที่จะมีใครสูญเสียตรงเนี้ย
อ่าครับอ่าอย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายพี่ฟังนี่มันมีตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้มา
อ่า อ่าครับ เนี่ยครับผมได้ได้ครับ ได้ครับอันนี้ยินดีครับยินดี อ๋อ
รู้ไหม อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า
อ๋อ
strip stop
อ่าครับผม
ถ้าเขาแหกมานานไปก็โยนถ้ามันเหยียบล้อมันแตกยางมันแตกอันนี้เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งในการป้องกันการหลบหนี
ครับ ครับผม ครับเนี่ยครับ ครับครับครับ ครับครับผมครับ
อันนี้อันนี้เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะ
ครับผมอันนี้อันนี้ความรู้ใหม่ด้วยอ่าครับอันนี้ช่วยประชาสัมพันธ์เลย
ใช่ใช่ครับ ปกติเนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีสามท่อนมันจะยาวกว่านี้มันจะโยนไปแล้วมันจะกางเต็มนี่เลย
ครับผม ครับ ครับผมผมเคยเห็นแต่ที่ต่างชาติมันจะเป็นเหมือนนี้
ทีนี้มัน ด้วยด้วยงบประมาณด้วยอะไร
ครับ
มันก็เลยเหลือแค่ท่อนเดียว
ครับผมครับ
มันก็ก็ใช้เท่าที่ทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านด้านข้างกันดีกว่าครับครับ
เออ ก็ก็ใช้เท่าที่ทำได้พี่
ครับผมครับผมไม่ไม่จริงๆผมว่าอาผมเป็นห่วงชีวิตเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะว่าอย่างหลายๆครั้งอ่ะผมเห็นว่ามันก็คือถึงผมถึงผมถ้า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 ท่านติดตามอ่ะที่เป็นผมอ่ะผมจะเอ่ออ่าบอกอยากให้มีแผงเหล็กเพราะ
มัน อ่า ครับครับ อ่า อ่าครับ
กรณีที่มันจะแหกด่านเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไถไปให้มันชนแผงเหล็ก
อ่า อ่าได้ครับเดี๋ยว
ดีกว่าชนประชา
เดี๋ยวเดี๋ยวนำ
เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวนำมาปรับปรุงแก้ไขขอบคุณพี่มากเลยนะ
ได้ครับ ได้คือจริงๆอย่างที่บอกครับคือผมเป็นห่วงมันทั้งอาสาทั้งหรือว่าตัวประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนอ่ะผมไม่อยากให้ใครจะต้องมานั่งสูญเสียกับเรื่องพวกนี้
เออ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คือผมอะถ้าพี่ติดตามผมอะผมจะบอกเสมอว่า อ่าเมาแล้วขับ อ่าผมอยากให้ดำเนินการให้จริงจังเลย
ครับ
อ่าเพราะตะเกียกก็มีคนถามว่า อ่ามีด่านตรงไหนอะไรยังไงนะในเพจนะผมก็จะบอกเลยว่า
อ่า อ่า
เมา ไม่มันไม่เท่อ่าเมาแล้วขับเนี่ยมันไม่เท่เออผมจะบอกจะบอกตลอดอ่ามีตังจ่ายค่าเหล้า
อ่า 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 ครับ อ่าแต่
มีต้องมีตังจ่ายค่าแท็กซี่กลับบ้าน
อ่าอ่าครับดีพี่
อ่า อ่าฮะใช่ฮะ
ที่พี่ช่วยรณรงค์ตรงจุดนี้ด้วย
ได้ได้นั่นแหละครับ
พี่ผมยินดีเลย
ครับฮะ
นะครับ
ฮะครับโอเคอย่างนั้น
นี่อุปกรณ์มาชำรุดแล้วดิ
ได้ได้ครับโอเคผมไม่รบกวนแล้วครับ
อ่า พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อปณพัฒน์ชื่อบอยครับชื่อบอย
เพจเพจอะไรอ่ะ
ก็เพจเกรียงไกรนี่แหละครับ
เพจเกรียงไกรโอเค
อ่าเพราะว่าตัวผมเอง
ผมผมอยากให้ คนที่มาไลฟ์สดที่ด่านเนี่ย ปรับการทำงานใหม่เรื่องคำคำจากับเจ้าหน้าที่เหมือนพี่เนี่ยผมยินดีอธิบายนะยินดีให้ข้อมูลนะเราจะได้มาได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับครับฮะ ครับ ครับผม ครับใช่ใช่ใช่
ซึ่งกันและกันว่ามุมมองการตำรวจทำงานเป็นยังไงมุมมองของพี่ในการดูตำรวจในการทำงานเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับครับ
เราจะได้มาปรับจูนแล้วก็สามารถบริการประชาชนได้นะบังคับใช้กฎหมายตามตามตามเต็มที่ได้
ครับผม ครับผมครับ ใช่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 เพราะว่าอย่างอย่างผมเองเนี่ยที่พี่ผมสังเกตนะครับ
ครับ
ก็คือกรณีที่เป็นอาสาเนี่ย
ครับ
ถ้าผมไม่เห็นท่านให้เขาเขาไม่มีการมาตรวจค้นประชาชน ตรงนี้เป็นอะไรที่สบายใจมากเพราะว่าหนึ่งเลยกฎหมายเขาก็คือกฎหมายมันไม่รับรองอะนะมาตราตามเก้าสิบสามเนี่ยมันไม่ได้ให้อำนาจอาสาเราก็อยากให้ทำตามแค่หน้าตามหน้าที่ของเขา
อ่า ครับ อ่าใช่ครับ ได้ครับ อ่ะ อันนี้ชุดผมไม่มีแน่นอนจะมีก็ต่อเมื่อกรณีตรวจค้นเนี่ยนะ
ครับฮะ ครับผม ครับ
ตำรวจตรวจค้นอาสาก็อยู่คุมเชิง
อ่ะครับครับอันนี้เข้าใจ
เหมือนการ เหมือนการเอเนี่ย cover
ครับผมเข้าใจเข้าใจใช่เข้าใจ
เป็นการช่วยหน้าที่ตำรวจแต่จะให้ค้นให้อะไรไม่ทำไม่ได้นะไม่ทำ
ใช่ฮะฮะนะฮะถูกต้องครับก็คือผมว่าอยากให้ให้มันเป็นไปตามไอ้นี่แหละครับก็คืออำนาจมีแค่ไหนสามารถช่วยเจ้าพนักงานได้แค่ไหน
ครับ ครับ
แค่นั้นเพราะว่าอย่างหลายๆเคสเนี่ยผมเจอก็คือเอาเอาเครื่องเป่าวัดแอลกอฮอล์ไปเป่าเขาไปตรวจค้นรถเขาอันเนี้ยอ่าผมก็ไม่สนับสนุนอ่าเพราะว่าตัวผมเองอ่าผมบอกเลยสสในพื้นที่เนี้ย
อ่า อ่า ครับผม
ที่ผมทุกคนที่ผมเจอผมจะทักท้วงเรื่องเนี้ย
อ่า
ว่าไอ้นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงจุดเนี้ยที่ผมแวะนะครับอันนี้
ครับ
ผมเคยคุยกับท่านปลัดอำเภอเออที่นี่
ครับ
ท่านบอกเออก็คือท่านก็คือผมมองลงมาสังเกตการณ์นะ
ครับ
ว่ามีการตรวจฉีดอะไรไหมเพราะตัวท่านปลัดอำเภอที่เนี้ยท่านบอกว่ามันไม่เหมาะสม
ครับ
ในการตรวจข้างข้างทาง
ครับ
เราก็เลยอยากให้ ถ้าตรวจอะไรยังไงก็ตามหลัก
ครับคืออย่างเงี้ย
จะ
กรณีการตรวจการอะไรถ้า ไม่จำเป็นเราจะไม่ตรวจ
ครับผม
เราไม่ใช่ว่าเรียกมาร้อยคันตรวจร้อยคันไม่ใช่
ฮะเข้าใจ
เราพยายามที่บอกว่าน้องเนี่ยที่
คือมันต้องมีอาการน่ะ
ที่สเกลที่ขั้นคัดรถเนี่ยบอกว่าเอ้น้องดูมันมีอาการจริงๆนะมาเรียกตรวจ
ครับ ใช่ใช่ใช่ฮะ
สั่น
ใช่
ถามแล้วตอบ
ครับเข้าใจ
ตอบแบบเนี่ยสั่นแล้วคือคนคนเล่นยามันรู้อาการอ่ะ
ครับ เข้าใจครับ ครับเข้าใจครับ
แล้วน้องมาทำงานทุกวันก็รู้อาการว่าเออกรณีเงี้ยตรวจเลยนะตรวจค้นรถเลยนะตรวจเจอเจอตรวจค้นรถหน่อยเผื่อได้เจอของเจอยาบ้าเจออะไร
ฮะ ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่ก็คือก็อาจจะเอาต้องการอาชญากรรมเนาะ
ประมาณนั้นอ่ะ ครับผม
อ่าโอเคอย่างนั้นผมไม่รบกวนท่านละครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ
อ่ายินดีมากเลย
ที่ ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องอุปกรณ์ยังไงตรงนี้ผมอะตัวผมเองอะผมเป็นห่วงตรงนี้จริงๆ
อ่า ครับครับ ครับ
อ่าไม่อยากให้ใครมาสูญเสีย
ครับถ้าอะไรที่มันบกพร่องหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมนำไปแก้ไขปรับปรุงนะครับแล้วก็
ได้ครับ อ่าอ่าครับครับ
ให้น้อย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยที่สุดเลย
ครับผมฮะได้ครับโอเคขอบคุณครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม
นะครับขอบคุณมาก